พูดถึงเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองกันมาหลายต่อหลายวัน
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับนะเวลาเราคุยกันเรื่องเก็บเงินเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทำไม่ค่อยได้หรอก คิดเรื่องการใช้เงินให้ถูก
คือ
ต้องถูกตามวิธี
คนสมัยเนี้ยมันคิดถึงเรื่องของใช้มากกว่าเก็บ
อือฮึ
ว่าไหม
ฮะ
ซึ่งเราก็โทษเขาไม่ได้เพราะมันมีสิ่งยั่วยวนสิ่งล่อ
ล่อใจเยอะ
มากมายเลยเนี่ย
ใจเยอะใช่ไหมอย่างคนสมัยนี้เนี่ยสมมติมนุษย์ทำงานกินเงินเดือนสมมติที่พูดกัน
ครับ
15,000 เนี่ยแต่พอเริ่มไปทำงาน
เงินเดือนแตะ 20,000ปั๊บเอาแล้วเริ่มแล้ว
เอาละมันเริ่มคิดแล้ว
ร้อนร้อนร้อน
เขาเริ่มคิดล่วงหน้าแล้วอีก5,000ฉันจะไปตรงไหนดี
เออหนักก็ไปอีกสิคนได้20,000เนี่ยคิดแล้วเอาแล้วแถวตัวผมมีอะไรอยากได้ รถ
อืม
คอนโด
อืม
หมื่นเดือน20,000
เออ
อยากได้พวกนี้แล้วแต่ก็เริ่มแล้วอ่ะ
อืม
ไอ้ที่โดนถามบ่อยๆเลยคือ20,000ซื้อรถได้ไหมพี่
แล้วไอ้รถเนี่ยปัญหาตอนนี้ส่วนหนึ่งนะก็ไม่อยากจะไปตำหนิติติงนโยบายประชานิยมอะไรนะ
ทุกที
แต่ว่ามันมีส่วนกระตุ้นมากเลยนะ
ให้คนอยากได้มากขึ้นทั้งที่มันไม่จำเป็น
ให้คนซื้อ
เพราะความรู้สึกก็คือเฮ้ยถูกลงตั้ง 100,000ไปขอภาษีคืนเนี่ย
ถูกลงตั้งแสน อืม
นะแล้วก็ด้วยความที่บอกว่าเป็นรถซิตี้คาร์ก็รถเล็กเพราะนั้นก็ไอระดับราคามันก็ไม่สูงมาก
ครับ ไม่สูงมาก รถ 700,000
ไอ100,000 นี่ก็คือเต็ม max มันก็ลดประมาณแถวๆนี้ 6-7 แสน
ครับ
คือหมายถึงราคา
รถคันละ 6-7 แสนลดไปแสนหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ได้เงินคืน 100,000
เพราะนั้นความรู้สึกคนก็คิดเข้าข้างตัวเองอ่ะก็บอกว่าโอ้ย
ซื้อรถถูกลง
สมมติ 600,000โอ้โหได้ คืนภาษี100,000ก็เท่ากับลงทุนแค่500,000เอง
จริงๆไม่ใช่นะมันต้องสักแถวๆ750,000อะไรเงี้ยรถ 1,500 ซีซีที่ขายอยู่ดังๆเนี่ย Honda Toyota เนี่ยว่ากันตรงๆเนี่ย
อืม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  อืม
ถึงจะได้100,000นะแต่เล็กๆกว่านั้นเนี่ยอย่างไอ้พวก
อืม
บริโอเงี้ยเหรอ
ซิตี้คาร์ริโออ่ะไม่ถึงนะ
เชอรี่อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ได้คืน 7-8 หมื่น
เท่าไหร่
เออ
นะ
เท่าไหร่ถูกแต่อันนั้นราคามันเท่าไหร่ 500,000สมมุติว่า
อยู่แถวๆนั้น ราคามันสัก500,000 500,000 550,000
เราวางกรอบว่า อย่างเนี้ยบทความ
เออเนี่ย
คุณพี่บัตรผมเนี่ยนะ
กำลัง คุณพี่บัตร
สมบัตินาราวุฒิเพื่อนกันรุ่นเดียวกัน สมบัตินาราวุฒิชัยเนี่ยนะไม่ใช่สมบัติเมธานีนะ
เลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์เลย <laughs> อ๋อเพื่อนกันพี่บัตร
มาเขียนเรื่องวางแผนการลงทุนเนี่ยก็เข้าท่าดีพอดีอ่านเจอก็เลยเอาหยิบมาพูดซะหน่อย
ครับ อืม
เอาคุณเกริ่นก็แล้วกันเอา คือหลักง่ายๆคือเขาบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยไอ้นโยบายภาษีลดภาษี100,000เนี่ยก็อย่างที่เราว่ากันมันกระตุ้นแต่เขาบอกว่าเขามีเรื่องให้ชวนคิด
อ่าฮะ อีกมุมคิดกับรถคันแรกนะหลังจากอะไรนะเรื่องภาษีลดลงมาแล้วนะ ทำให้คนอยากซื้อรถเขาก็เลยบอกมีมุมคิดที่อยากจะแนะนำก็คือหนึ่ง ถามตัวเองจำเป็นต้องซื้อจริงหรอ
มัสไหม
อันนี้ให้ถามก่อน
เออ
มัสไหม
อย่าเข้าใจผิดว่าเรากำลังตัดสินใจว่ารัฐบาลให้เงิน 100,000 บาทลอยๆ
อืม
แต่เราจะต้องผูกมัดนะมันมีเงื่อนไขนะการที่จะได้เงินคืนน่ะก็คือ รถนั้นขายไม่ได้นะต้องเป็นเจ้าของรถนั้น5ปีนะ
อืม
ซึ่งภาระที่ใหญ่กว่าก็คือเมื่อครบ5ปีมูลค่าของรถจะลดต่ำลงไปประมาณ
ตก
40-60%
อืม
อืม
ตามแต่ยี่ห้อรุ่นการดูแลแม้กระทั่งสีรถก็มีผล
อืม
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 รถยนต์ที่ยี่ห้อที่ขายดีมากก็มี2ยี่ห้อใครๆก็บอกว่าหาอะไรง่ายคำนวณคร่าวๆนะจากราคาตลาดที่ผ่านไปเขาบอกว่าราคาเนี่ยลดลงประมาณละปีละ 8% ลดลงนะขณะที่รถที่ไม่ใช่2ยี่ห้อดัง
อืม
พบว่าราคาลดลง
ลดที 30
10-12%
โอ้อย่าง
ต่อปีอันนี้
ต่อปี
น้อยนะ
ต่อปีต่อปี
ยังดีต่อปีต่อปีนะต่อปีนะ
เออก็อย่างน้อยนะ
ต่อปีนะคำนวณคร่าวๆเดี๋ยวนี้รถมันค่อนข้างโอเคมากคนให้การยอมรับรถยี่ห้อ3
เออเออ
4 5นี่มามากขึ้นอ่ะ จะเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีการขาดทุนจากราคาที่ตกลงไปเนี่ยหลายแสนบาท คือถ้าสมมุติซื้อรถราคา 600,000 บาทถือไป5ปีราคาตกไป 50% มูลค่าที่หายไปคือ 300,000
ปีละ 10%
แต่รัฐบาลคืนเงินให้ในปีที่2เนี่ย 100,000 บาทเท่านั้นสุทธิแล้วใน5ปีเนี่ยขาดทุนถึง 200,000 กว่าบาท
พูดง่ายเงินหายไป200,000คือคุณได้รถมาเนี่ยแต่ว่าไอ้รถนะปีที่5คันนั้นของคุณเนี่ย
ซึ่ง ครับ
มันเหลือเท่านั้นอ่ะ
เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยถ้าไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถคือชีวิตไม่ได้ต้องมีรถแหละไปไหนก็ไป
ก็ไม่ต้องซื้อ
BTS ขึ้น MRT ขี่จักรยานหรือเป็นคนเดินได้
แล้วเขาวิเคราะห์ต่อเขาบอกว่าไอ้เนี่ยถ้าวิเคราะห์ในเชิงลงทุนเลยล่ะ
นะ ครับ
จ่ายเงินไปทั้งหมด500,000 บาทได้เงินคืนมา100,000
ขาดทุน
บาท แล้วก็500,000แต่ว่าผ่านไป5ปีราคามันลดลงมา
ส่วนต่างของรถ
50% มันเหลือ300,000
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับคุณเจ๊งกระบง 200,000
ไป 300,000อ้าว200,000เจ๊บงไป200,000เออ
คือ เจ๊งจากการลงทุน
เอาแต่บางคนบอก ไม่ได้จะขายก็จะใช้ไปยาวๆใช้กันจนแบบลูกหลานโต
ไม่ถ้าเกิดจะใช้อยู่แล้วโอเคใช่ไหมที่พี่พูดถึงถ้าเกิดจะคิดจะซื้อจะใช้อยู่แล้วโอ
ก็ไม่ขาดทุน
ไม่จะใช้ต่อหรืออะไรแล้วแต่ถ้าเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
เค เออ
มัน
นะปีที่5เนี่ยมันขาดทุนนะ
เจ๊งนะ มันหายไปนะรถนะราคามัน
อ่าอ่า
อย่าไปคิดว่ามันกำไรนะ
หายไปอย่างนี้นะเอาที่ไม่คิดแบบผมไง
แล้วนี่แต่นี้มามองต่อว่าเราอย่างที่เราเคยบอกกันว่าไอ้ภาระพลุงพลังของรถเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบมานั่งผ่อนต่อเดือนนะมัน
ใช่
อีซ่อมเนี่ยโอ้
มี
มันมีประเด็นที่2 ต่อเขาถามว่าแล้วมีเงินพอไหม
โหเป็นลม ที่จะ
ที่จะซื้อ หรือถ้า ต้องกู้มาซื้อเนี่ยผ่อนไหวไหมมีประเด็นที่ต้องคิดนะคือถ้าบอกว่าอาจจะซื้อมาเพื่อจะใช้ยาวๆเพื่ออะไรจริงๆต้องคิดก่อนว่าพอไหม
คือคุณไม่ได้เอาเงินสดไปถึงวางมีที่ไหนล่ะคุณก็ leasing ตะบันล่ะ
ร้อยทั้งร้อยอ่ะร้อยทั้งร้อย
อะไร leasing ทุกวันนี้ดอก 2.5 มั้งแต่มัน
อ่า
flat rate คิดไปคิดมามันก็ตก 5-6% นู่นแหละ
ตกลงคันเท่าไหร่สรุปแล้ว
ก็บวกไปอ่ะสมมติเดี๋ยวนี้ดอกมัน
หลังจาก leasing
5% ถ้าผ่อน4 ปีก็ 20% อ่ะ ลด 500,000 ก็บวกไปอีกสัก100,000
เออ
600,000นะ
อืม
ถามว่าถ้ามีเงินออมมากพอที่จะซื้อสดแล้วตอบคำถามข้อหนึ่งได้ว่าคุ้มที่จะซื้อรถคันแรกคือพวกซื้อรถคันแรกราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่ไม่สดอ่ะ
ไม่มีหรอก อืม
เนาะเพราะคนซื้อสดได้ไปรถใหญ่ๆ
ก็ต้องดาวอ่ะดาวก็ต้องมานั่งคิดต่อยอ่ะดาว
ต้องมี 100,000 อ่ะ
ขี้หมูขี้หมาเดี๋ยวนี้ก็
ต้องมี 100,000 อ่ะเงินดาวอ่ะมีเงินไหม
ประมาณแสน ก็ต้องไปดิ้นรนแต่นี้มนุษย์เราก็แปลกแสนแรกเพื่อดาวรถไปหามาจนได้นะ
รวมเงินมาได้ทุกอย่าง
แต่เก็บเงินแสนนึงเก็บไม่ได้
เออ
เออ
ความอยาก
ว่าใครวะ
เออ
อืม
อ่ะ
เอาเรื่องจริงเวลาจะจ่ายเงินส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะโอ้มันจะต้องหาวิธีมาจ่ายได้
อืม
จริงๆมีนะเป็นคนคือทุกคนหาได้หมดอ่ะพอจะต้องใช้ขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจะหา
เออ เออ
อืมอืม
มาจากตรงนี้จุ้งจิ้งจุ้งจิ้งเก็บไว้ในหนังสือบ้างสอดอยู่นู่นนั่นนี่ใต้หมอนบ้าง
อืม อืม
ที่แอบเมียไว้เนี่ย
อ่ะผ่อน
อ่ะ
ผลจากผ่อนเป็นอะไรอีก
สำหรับคนในโลกการลงทุนอาจจะมีทางเลือกอีกว่าจะเอาเงินสดที่มีเนี่ยไปลงทุนซื้อรถมาทำให้ชีวิตมีความสุขเดี๋ยวนี้หรือจะเอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นดีจริงอยู่ที่หุ้นเป็นของเสี่ยงสูงบางปีขึ้นบางปีลงเฉลี่ยแล้ว5ปีอาจขึ้นสัก3ปีลง1หรือ2ปีแต่โดยสถิติถ้าถือ5ปียาวเท่ารถคันแรกมีโอกาสเป็นบวกได้
อืม
และโดยเฉลี่ยผลตอบแทนหุ้นไทยปีละ 10-12% ที่ให้มานะในกรณีที่คุณมีเงินสดไม่พอและจำเป็นต้องซื้อรถคันแรกให้ได้จริงอยู่ที่ว่าทุกวันนี้ดอกเบี้ยไม่สูงนักอยู่แถวๆ 2.5% คำนวณแบบไม่ลดเงินต้นประมาณว่าเสมือนจ่ายดอกเบี้ยจริงประมาณ2เท่าของดอกเบี้ยเช่าซื้อรถที่ประกาศก็คือแถวๆ 5% บวกลบ
อืม
แต่ละโชว์รูมมีตัวเลขเงินผ่อนรถให้ดูอยู่แล้วถ้าราคา 600,000 บาทคุณต้องดาวประมาณ 15% และต้องผ่อนประมาณ 10,000 บาทต่อเดือน
อืม
จังหวะนี้ให้ถามตัวเองว่าผ่อนไหวแน่นะ
อืม
เงินเดือนของเราที่ได้รับแน่ๆทั้ง48หรือ60เดือนที่เราตกลงผ่อนนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
รายได้นิ่งแน่นะ
คือพันธะผูกพันนะ5 ปีอ่ะ
5 ปีเลยนะขายนี่
ห้ามตกงาน
เขาเอาเงินคืนนะภาษีคืนนะไม่ได้เลยนะคุณจะบอกว่าเดี๋ยว
อืม อืม
อะไรนะ ผ่อนไปกลางทางให้ก็ยึดไปยึดนั่นก็โดนนะ
หมายถึงเขายึดเสร็จเราต้องเสียเงิน100,000ให้
อืม
ใช่อันนั้นต้องคืนนะเพราะถือว่าคุณขาดสิทธินะ
เขาทันที
อย่าลืมว่าทศวรรษปัจจุบันของประเทศไทยถ้าไม่ใช่ข้าราชการและทุกอาชีพไม่มั่นคงนะ
อืม
จริงเหรอ
จริง
จริง
จริงเหรอ
จริง
เศร้าเลย <laughs> ข้อ3จะคอมเมนต์อะไรไหม
ก็อันนี้ถูกต้อง
ถูกต้องตรงตามนี้จริงนะต้องชัวร์มากนะว่า 5 ปีจากนี้เพราะประเด็นมันคือคุณอยากได้ภาษีคืนนะเวลาจะซื้อรถด้วย
ตรงตรง อ่า อืม
เงื่อนไขภาษีรถคันแรกเนี่ย
แต่ก็ความหมายมันคือคุณมีภาระผูกพันต้องหาเงินดาวมาอย่างน้อย100,000 บาท
อ่าฮะ
คุณต้องหาเงินผ่อนทุกเดือนให้ได้เดือนละ
เดือนละ
เดือนละหมื่น
10,000 บาทถ้าคิดในมุมกลับ
หมื่น ครับ
ถ้าคุณต้องไปดิ้นรนสักขนาดนี้เนี่ยคุณมีเงิน100,000เพื่อไปเริ่มต้นลงทุน
ครับ
แล้วคุณลงทุนแบบสะสมต่อเนื่อง dollar cost ที่เราเคยพูดถึงนะลงทุนเฉลี่ย
ครับเอาหมื่นเนี่ยนะแทนที่จะ
ไปลงทุน
ไป
ซื้อรถ
ทุกเดือน
ลงทุน
ได้ return เนี่ยผลตอบแทน5ปีถ้าไปดูผลตอบแทนในแง่ของหุ้นนะ
ครับ
10%
เฉลี่ย 10%
มันได้ผลตอบแทนเพิ่มในมุมบวกนะไม่ได้มีลด
ผมคำนวณเล่นๆสมมติว่าประมาณ
ค่าอะไรด้วยนะ
8% 9% นะ 5ปีเนี่ยจะได้ราวๆ
ครับ
50,000 กว่าบาท
อยู่ๆก็ได้เงินเพิ่มนะ
จากเท่าไหร่ 100,000
จาก
จาก500,000นะ
จากเท่าไหร่นะมันทั้งหมด 500,000 เพราะฉะนั้นเกิน
500,000 บาทเอาคำนวณกันที่ 500,000 บาท
50,000 เกิน 50,000 ถ้า 10% 10% 5ปีคือ 50% 50% อ่ะคุณลงไป
500,000 บาทให้ได้ 10% ก็ปีละ 5,000 5 5
500,000 คุณได้ 200,000 กว่า
ทำได้เป็นมีโอกาสทำได้แบบนั้น
มีโอกาสไง
อ่า แล้วยัง
การที่จะผ่อน10,000ได้ต่อเดือนนี่ต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่
20,000 ก็ได้
พี่เคยคำนวณเดี๋ยวกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เคย
กี่เปอร์เซ็นต์นะ 20% 30%
โอ้ยต้องเยอะต้อง 20% นะอย่างต่ำ
20%ของเงินเดือนที่เราที่มีใช่ไหม
คือถ้าโดยหลักการไอ้หมื่นนี้มันไม่น่าเกิน 30% ของรายได้อะ
ห้าสอง
ใช่ไหมอะ
อุ้ยแสดงว่าซื้อรถคันแค่เนี้ยก็ต้องเงินเดือน50,000แล้วนะ
เฮ้ยควรจะนะ
ใช่สิ
ควรจะนะ
ใช่สิ
คุณไม่ได้มี
ใช่ป่ะ
คุณไม่ได้มีทรัพย์สินแต่รถอย่างเดียวนี่
ไมาแต่คนส่วนใหญ่ที่ซื้อรถขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็เงินเดือนประมาณ 20,000
เอา 20,000 20,000 25,000ซื้อรถแล้ว
15,000
ก็มัน
ตอนผม12,000ผมยังซื้อเลย
ก็ผมถึงพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่า รถป้ายแดงคือหายนะอันดับหนึ่งของคนส่วนใหญ่
พูดแล้วก็สะท้อนใจ
ที่มีปัญหาตกไปอยู่ในกับดักหนี้สินเนี่ยเพราะมันเกินไอ้
โดนเลย
limit ที่ควรจะเป็นก็เราบอกว่าชีวิตที่สมดุลคือ50 30 20ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยชีวิตที่คุณเป็นหนี้เกิน 20% ที่ saving ไม่ต้องคิดแล้วไม่มีแล้วเพราะไอ้
อือฮึ
20% ที่เป็น saving กลายไปเป็น
โดนจ่ายไปแล้ว
จริงเลยจริงเลย
ค่าผ่อนรถแล้ว และไอ้ 20% ยังไม่พอด้วยซ้ำถ้าเมื่อกี้บอกว่า 15,000 เนี่ยสมมติผ่อน 7,500 มันคือครึ่งหนึ่งของเงินเดือนคุณอะ
ครับ อือฮึ
แล้วคุณเหลือ 7,500 เพื่อมีอยู่เพื่อที่เราพูดคือ
อยู่กินอยู่ใช้เป็นไปไม่ได้
50% เพื่อ need แล้วเป็นไปได้ไหมชีวิตนี้ไม่มีวอนเป็นไปได้มีรถแล้วไม่มีวอนเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
แล้วอะไรเติม
ผม
แล้ว
น้ำมัน
เอาไม่ต้องเลยค่าซ่อม
เอาอะไรเจอค่า
ประกัน
maintenance ค่าใช่ค่าประกันค่าต่างๆนานา
ชีวิตเนี่ยมันถูกไอ้ป้ายแดงนี่แหละไอ้รถป้ายแดงเนี่ยทำหายนะมาตั้งแต่สมัยผมเรียน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ผมเรียนผมห้าวไงเรียนอ่ะ ไปเรียนไกลอ่ะพออ่ะพ่อไม่ต้องจ่ายผ่อนค่าผ่อนดาวอะไรด้วยซ้ำไปนะซื้อสดนะ
คือ
แต่ค่าดูแลทุกอย่างต้องดูแลเอง
ค่าน้ำมันค่าบ้าๆบอๆอย่างเดียวยัง
น้ำมันเดือน 3-4 พัน
เออเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
เอาที่ไหนมาโอ้โห
ล่าสุดเข้าศูนย์เนี่ยหมดไป40,000กว่า เหงือกบานอะ
ใช่ไหม
แล้วเสร็จไหมวิ่งได้ไหม
วิ่งได้ก็อย่ามีเสียงอีกแล้วไม่ยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยมีเสียงกุ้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 งอีกแล้วเสียตังค์อีก
40,000 กว่า
เออ
เนี่ยก็เริ่มจะคิดอะถ้าไม่กระตุก
เซ็ง
ไม่แล้วทุกวันนี้ไงพอเสียงกุ้งกุ้งกุ้ง
กันมันก็จะเริ่มคิดขาย เอาใหม่อยากได้
turn ไว้ turn ซื้อใหม่
turn ไว้ turn
หาเรื่องใส่ตัวหนักเข้าไปอีก
มีต่อเนื่องอีกต่อเนื่องอีกหน่อยอีกหน่อยอันนี้อีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจครับ ประเด็นที่ 3 ถ้าซื้อจะเลือกยี่ห้อไหนดีพี่สมบัติเขาว่านะครับเขาบอกว่าก่อนนี้อาจจะเลือกได้ทุกยี่ห้อ แต่เนื่องจากขณะนี้คิวจองก็ล้นโชว์รูมเกือบทุกยี่ห้อจะต้องบอกเลยว่าได้รถโอ้โหตอนนี้ถ้าแต่ตอนนี้นะ
เดี๋ยวนี้เขาชอบ โฆษณาแบบนี้
มีนาเมษาตอนนี้มีนาเมษาเลยนะบางยี่ห้อนี่โอ้โห
อ่า อ่า
อืมอืม
ก็ยังจะเอาอ่ะ
อ่า
อืม
ก็คิดดูอ่ะยังจะเอาอ่ะ
เขาถึงต้องโฆษณาไงได้แล้วเดี๋ยวนี้
แต่ปัญหาต่อไปคืออะไรเปล่า
จะมี ฮะ
รถพวกเนี้ยถามว่ามันเป็นโมเดลปีไหน
ตกรุ่นนี้เหรอ
แน่นอนราคามันลงไปอีกนะ
โมเดลปีนี้ แต่ได้รถปีหน้าราคาลงอีกนะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าได้รถมาเมื่อตอนอีกปีหนึ่งข้างหน้าตกรุ่นเรียบร้อยละ
อ่า
เวรกรรม
อ่า
เอาคุณคิดใน sense ง่ายๆเดี๋ยวสมมติตอนเนี้ยรุ่นใหม่อะไรไม่รู้โมเดลไหนใครออกใหม่เนี่ย
มา
สมมติณวันนี้คุณไปจองปั๊บมันไม่มาเว้ย
อ่ะแคมรี่อ่ะสมมติแคมรี่อ่ะ
แคมรี่มันเกินในนี่
อ่ะเกินเลยเหรอ
แจ๊สไฮบริดแจ๊สไฮบริดเอาว่า
วีองวีออสอะไร
เอาแจ๊สอ่ะแจ๊สอะไร
กัน
เนี่ย
ไฮบริดอ่ะ
โปรโมทเลย
แจ๊สไฮบริด
สมมติแจ๊สไฮบริด
แจ๊สไฮบริด
อยากได้
มันไม่มาปีนี้แต่ว่าเวลารถมันออกจริงในปีหน้าเนี่ยเวลาเขานับปีเวลาคุณไปขายมือสอง
ครับมันนับปีนี้นะ
ตกแล้ว
เขานับปีนี้
เอาจริงเหรอ
เท่ากับรถคุณปีหนึ่งแล้วนะ
จริงเหรอถึงแม้ว่ายัง
อ่ะ
เออ
ไม่ได้รถอะนะ
เอาเขาดูปีถามคุณรถปีอะไรปี2012
เขาดูปี มันไม่ใช่ปี
เอาก็มันปี 2012อ่ะ
2013 ถึงแม้คุณจะไปเถียงเขาว่าเฮ้ยฉันเพิ่งได้รถปี
มันเป็นโมเดล
2013
อ๋อแต่รถมันโมเดล 2012
แต่ก็บอกว่าโมเดลมัน 2012
ราคามันก็ไปอย่าง
ราคาวูบลงไปอีก
เอาเต็นท์เขาบางทีไม่เห็นรถเลยนะเขาตีราคาได้เลย รถปีไหนอ่ะ2012โอเคราคานี้จบ
เพราะนั้น
ยังไม่ดูสภาพ
ราคามันลดลงไปอีกนะไม่ใช่จากที่เมื่อกี้เราพูดกันว่าลงปีละ 10% เนี่ยเผลอๆเคสที่ได้ลดช้าเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ลงไปอีก
ลงอีก
อันนี้กรณีที่
แต่นี่คำถามที่น่าสนใจกว่าคืออะไรไหม
ต้อง
ก็ถ้าคุณจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองอะไรต่างๆตามไอ้พันธกรณีไอ้100,000 บาทเพื่อได้ ลดภาษี100,000 บาทเนี่ย
อือฮึ
แล้วได้ลดอีกตั้ง1 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะไปดิ้นรนทำไมวะ ผมไม่เข้าใจ
ก็ดูดีไง
จองวันนี้ก็ไม่ได้รถมาขับมา
เออ
เออ
ต้องรออีกปีนึงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปดิ้นรนขอใบจองให้ช่วยแก้วันที่ช่วย
อ๋อ
บางที่บางคนเตรียมแล้วนะบางศูนย์น่ะว่ากันตรงๆ
ซึ่งแบบบางทีผมนั่งคิดเอ้ยตลกดีเว้ย
เออ
คือแบบ
อ่ะ
นะถ้าสมมติบอกมันคือมัสในชีวิตแล้วมัสอะไรของเองว่ารอได้ปีหนึ่ง
อืม
อ่ะ
อ่ะ
เออเอออันนี้ก็มันกำลังวิเคราะห์คำพูดเขาอยู่ไง
จริงไหม
ถ้ามันในเมื่อมันจำเป็นจริงๆทำไมถึงรอได้ปีหนึ่งไงแสดงว่าไม่จำเป็นจริงเออ
เออ ต้องให้ได้เนี่ย
มันจำเป็นต้องได้รุ่นนี้ไง
แสดงไม่จำเป็นจริง
ก็รอปีหน้า
ก็ค่อยว่ากัน
เออ
ก็ค่อยไปคิดเอาเงินส่วนนี้ที่
เออ
เออ
จะเอาไปจองไปผ่อนตอนนี้
เออเออเออ
ไปลงทุน
เอามาใช้บริหารซะก่อน
อ่ะไปละไปละหมดเวลาแล้ว
รีบเพื่อนนั่งรีบเข้าเติมน้ำมันเลย <laughs> รีบเติมน้ำมัน
<laughs> หมดเวลาแล้ว
มีคนช่วยแชร์
โอเคขอบคุณมากครับพี่โก้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ